แดงทุกที ใช่เธอหรือนี่ ที่คอย มา ควบคุมไม่อยู่ รู้เลยว่าตัวสั่น แค่เจอไม่นานถูกใจฉันเหลือเกิน อย่าผ่านเลยได้ไหม เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจฉันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มปวดว่าชอบเธอพอเจอที่ตายยืนงง อยากบอกรักเธออยากเป็นทางการแต่ไม่กล้าบอก เรื่องราวความรักลงเอยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันคงไม่อาจเดาเก็บมากไปก็กลัวเป็นทุกข์
5 ยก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  1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 เตรียมหยุด
สวยสวย สามยก
3 ยก
แล้วก็นิ่งไว้กัดเขี้ยวไว้อย่าเห็นฟันออกคือนะ5 ยก
5 ยก
3 ยก
3 ยก 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 เตรียมหยุด
ปืนลอดช่องขา เวียงปืนลอดช่องขาตอนเตรียมเตรียม3 ยก 3 ยก 5 ยก 5 ยก 50 ยก 50 ยก 5 ยก 5 ยก 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 1 1 2 3 4 1 2 เตรียมหยุด ใจขาลึกๆอย่าอู้อย่าอู้ไกลอ่ะไม่ลงลงไม่มากกว่านี้อีก เรียวเอา ซ้ายอัน ซ้าย ไปทั่วโลกเลยมึงคลิปนี้คัดคัดคัด เอาเลยครับเอาเลย ช้าช้าลุก เอาไปแค่ตอนลงให้มันเป็นระบบหน่อย เอามือเตรียมเตรียม หยุดปืนไม้แล้วก็ลงมา เฮ้ยหน้ามามองกล้องมองกล้อง โดนแฟนกูได้ค่ายนี้กูว่านี่ต้องอยู่แบบนี้50 ยก 50 ยก 5 ครั้ง 5 ครั้ง 5 ยก 5 ยก 5 ยก 5 ครั้ง 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 อย่าเร็วอย่าเร็ว อย่าเร็วอย่าเร็วเขาว่าอย่าเร็วตามเสียงหวีดไม่เร็วนะอึบลงอึบปึ๊ดขึ้นนะ ลง ขึ้น ลง
2 3 4 5
5 ครั้ง
5 ครั้ง 1 2 3 4 5
เหยียดแขนเหยียดแขนมาด้านหน้าเหยียดแขนหน้า เหยียดแขนยกอกมายกมือยกแขนขึ้นมายกแขนขึ้นมากายกายกาย ขาตึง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 
ปล่อยโดน
กายไว้นับ1 ถึง 10นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สกายสกาย อีกครั้งหนึ่ง สอง ยืดขึ้นมาให้ตึงขาตึงไว้ เกร็งขาขาตึงขาตึ นับ1 10นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หันเชียงบกเตรียมเตรียม5 ยก 5 ยก 5 ยก 5 ยกเสียงเบา50 ยก 50 ยกไม่ต้องเอามือเปล่า ปืนไม่ต้องเอามือเปล่าอย่างเดียว5 ยก
5 ยก
1 2 3 1 2 3 2 1 2 3 2 1 2 3 4 1 2 4 หยุด 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 2 3 4 1 2 3 1 2 เดี๋ยวตั้งเตรียมดี5 ครั้ง5 ยก
5 ยก
5 ครั้ง
5 ครั้ง 1 2 3 4 5
4 ครั้ง
4 ครั้ง 1 2 3 4
มีเสริมมีเสริม3 ครั้ง
3 ครั้ง
เตรียมมาดีครับเตรียมมาดีพง
1 2 3
2 ครั้ง
2 ครั้ง 1 2
ลุกทำยี่นะเตรียมเตรียม3 ยก
3 ยก 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2
เสียงเบา โอ้ยดังดังซ้ายดีกว่าดังซ้ายแหละ จัดเครื่องแข่งกายเรียบร้อย ธงชาตินะครับธงชาติธงจะอยู่กลางอยู่ไหนมาอยู่นี่มาที่เดิม ยังอีกประมาณ1 นาที
ถ้าเสียชื่ออ้าง